สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะมาพ้อกับแม่บ้าน in USA สาวอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาค่ะเว้าเรื่อง หยังล่ะเว้าเล่าสู่กันฟังบ่ได้เว้าโดนแล้วเนาะค่ะเมียฝรั่งในฉบับของโตเฮาเองปะไปฟังกันเลยจ้ามื้อนี้ก็ถือโอกาสมานั่งเว้าเล่าสู่กันฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนไปเว้าเบิ่งแน่พี่น้องค่ะแม่บ้านได้หยังมานี่ ได้แปรงแต่งหน้ามาค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าจะเอามาเฮ็ดหยังเห็นของสวยๆงามๆบ่ได้ก็ต้องเป็นการซื้อเลยเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว มาเว้าเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะเบิ่งเอา มีมาตั้งหลายชิ้นเลยค่ะ เมียฝรั่งในฉบับของโตเฮาเองนี่ ว่าจังไดปฏิพี่น้องกะนั่นล่ะค่ะคลิปเก่าๆที่ได้เว้าเล่าสู่กันฟังก็ไปย้อนฟังเอาเนาะค่ะเนาะเป็นเมียฝรั่งอย่างเฮานี่เนาะค่ะก็เอาตามฉบับที่เฮาเป็นอยู่เจ้า ไปเอาของคนอื่นมา ให้ มันจังไดล่ะเว้าบ่ถูกเนาะคิดเอาเองก็แล้วกันโอ้ยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก่อนสิไปเนาะค่ะ เบิ่งเอาโอ้ยมาตั้งหลายอันเลย เสียงน้องณลิน เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนาะค่ะเนาะมาตั้งหลายชิ้น แต่ละอันก็มาแบบสวยงามเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ แบบสวยงามเลยเห็นบ่โอ้ยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ชิ้นนี้ก่อนนะคะเนาะ ขนนิ่มมากค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เนาะ ปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไป แต่ว่าขนนิ่มมากค่ะพี่น้องค่ะ ถูกมากค่ะพี่น้อง ถูกมีให้เราเลือกหลายแบบหลายสีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบพุ่มใหญ่ๆนำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ขนมิ่นเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ ขนมิ่น นิ่มนิ่มค่ะพี่น้อง เนี่ย มีที่ ปัด นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแม่หญิงเนาะก็มักจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า กะบ่ค่อยได้เอามาแต่งมาปัดเวลาแต่งหน้าทีไรก็เอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มปัดปัดอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้องบ่ได้อะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งนำกันเนาะ สวยงามเลย โอ๊ยเข้าเรื่องเข้าเรื่องค่ะพี่น้องจ๋า เสียงน้องณลินก็เจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวน้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวัน เสาร์มื้อนี้นางบ่ได้ไปเรียน เป็นเมียฝรั่งในฉบับของโตเฮาเอง อันนี้ก็บ่ได้ไปเอาเรื่องของเพื่อนๆหรือเรื่องของคนอื่นมาเว้าเนาะค่ะก็เว้าเรื่องของตัวเอง เอามาจากตัวเองล้วนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เมียฝรั่งในฉบับตัวเองนี่ก็ หนึ่งเฮามีแบบใดก็เอาตามนั่นล่ะค่ะบ่ต้องไปจอบไปส่องไปเอาตามคนที่เพิ่นมีเหนือกว่าเฮามีหลายกว่าเฮาเนาะค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นทุกข์ใจ อันนี้มันก็อีหลีไปเอาตามของคนอื่นหรือของเพื่อนเพื่อนที่เพิ่นมีหลายกว่าเฮา เอามาเทียบกับโตเฮาประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทุกข์ใจเฮ็ดให้เฮาเกิดกิเลสเฮ็ดให้เฮาอยากได้เฮ็ดให้เฮาอยากมีคือเพิ่นก็ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แม่บ้านก็อธิบายบ่ถูกก็ขอให้เพื่อนๆเอาไปคิดและเอาไปมองในแง่ของเพื่อนๆเองก็แล้วกันเนาะค่ะชีวิตของแม่บ้านในฉบับของแม่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ แม่นบ่พี่น้องค่ะ ถ้าแม่บ้านเว้าผิดหรือจั่งใดถ้าบ่ถูกหูเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะค่ะเนาะที่แม่บ้านเว้าไปถ้ามันผิดหรือจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะทุกวันนี้แม่บ้านเฮ็ดหยังวะติพี่น้องค่ะ แม่บ้านเฮ็ดหยัง แม่บ้านก็เป็นแม่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งลูก ดูแลสามีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเก็บกวาดบ้าน ถูบ้านเฮ็ดทุกอย่างค่ะ ขัดห้องน้ำขัดห้องส้วมซักทรงซักผ้ารีดผ้างานบ้าน มื้อมื้อหนึ่งก็ใช้เวลากับเฮ็ดงานบ้านก็หมดไปแล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็นี่ก็คืองานอีกงานหนึ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะจะออกไปเฮ็ดงานนอกบ้าน หรือจะเฮ็ดงานนอกบ้าน มันก็งานเนาะค่ะเนาะบางคลิปที่เฮาเว้าแชร์ออกไป เรื่องที่เมียฝรั่งเกาะสามีกิน เขาก็คอมเมนต์มาว่า นั่งอยู่เฮ็ดหยังมาเว้าเฮ็ดหยังคือบ่ออกไปหางานหาการเฮ็ดว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องคะอันนี้ก็น้อมรับคำคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์ให้เฮาอันนี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาได้ติชมให้เฮาได้รู้เนาะค่ะอันนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะอันนี้แม่บ้านก็ดีใจเด้ค่ะพี่น้องค่ะดีใจที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเนาะค่ะทักทายเนาะค่ะอันนี้มันก็เป็นอีกคอมเมนต์ที่เฮาได้เอามาปรับปรุงได้เอามาเว้าได้มีประเด็นได้มีความคิดได้ออกมานั่งแชร์ได้ออกมาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็มีหน้าที่แค่นี้ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อหลังจะออกมาเว้าใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ไปบ่ถูกละค่ะ ความคิดบ่ไหลละค่ะ ตันละค่ะ มาถึงทางตันแล้ว คิดบ่ออกละค่ะ ว่าจะเว้าต่อไปจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มื้อหลังจะมาเว้าเรื่องหยังดีเนาะ เรื่องหาแฟนฝรั่งดีบ่คะพี่น้องค่ะ เจอกับสามีฝรั่งจั่งใด คือประมาณนี้บ่ค่ะ เอาบ่ ก็เคยได้เว้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้เว้ามาแล้ว เรื่องนี้ คลิปหลังๆพุ้นล่ะค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากฟังก็ไปหาย้อนฟังได้เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านเคยได้ออกมานั่งเว้าเล่าแชร์ประสบการณ์นะ หรือว่า มีคอนเทนต์ค่ะ เรื่องลูกสาวคนโตค่ะ ที่เอามาอยู่นำเนาะค่ะ ตอนนี้อายุ 26 ปีแล้วค่ะ มีการมีงานทำเรียบร้อยค่ะ นางมาใช้ชีวิตกับแม่จั่งใด ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาคลิปนี้มาเว้าเนาะค่ะ มาเว้าเล่าสู่กันฟังเรื่องลูกสาวคนโตเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA แน่เนาะค่ะ จะได้มีกำลังใจมาเว้าเล่าสู่กันฟังต่อๆไปค่ะ มีหยังก็คอมเมนต์ติชมได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องหยัง เกี่ยวกับโตแม่บ้าน in USA เองก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แม่บ้านก็ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกคู่ทุกคน บ่ว่าจะเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าเนาะค่ะ ยินดีทุกคู่ทุกคนค่ะ พี่น้องจ๋า ถ้าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่บ้าน ถ้าแม่บ้านกลับไป หรือไม่ได้กลับไปก็กลับมาใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮากลับไปหากันเร็วหลาย มันอาจจะหลุดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ อ๋อ เพื่อนๆจ๋า คลิปหน้าแม่บ้าน in USA จะมารีวิวแปรงแต่งหน้าให้เพื่อนๆได้เบิ่งทุกชิ้นเลยเนาะค่ะเนาะ รอชมเด้อค่ะ ขนเฟอร์นี่นิ่มมากค่ะ ขนมิ่นนิ่มมากค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ รอเดี๋ยวแม่บ้านจะมารีวิวให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้แค่เปิดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าจะรีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะ รอเนาะ แม่บ้านก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาซัพพอร์ต ให้กำลังใจแม่บ้าน in USA เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย ไปละเด้อ ไปอีหลี พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in USA ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดยังทันได้กดติดตาม ปุ่มสีแดงๆใต้คลิปนะคะ กดเลยค่ะ กด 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 อ้าว กดแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็กดกระดิ่งนำ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ไปแล้ว